本当に
โอบิโตะ
オビトなのか。
จริงๆน่ะเหรอ
生きていた
ถ้ายังมีชีวิตอยู่
なぜ今まで。
ทำไมที่ผ่านมา
俺が生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。
ฉันจะอยู่หรือตายก็ช่างมันเถอะ แต่
しかし、
นั่นสินะ
そうだ。
ถ้าจะถามว่าทำไมล่ะก็
なぜかとあえて問うなら、
คงเพราะนายปล่อยให้ลิน
お前がリンを
ตายไปต่อหน้าต่อตาละมังนะ
見殺しにしたからだろう。
俺は。
ฉันน่ะ
こっちは楽しそうだな。
ทางนี้ท่าทางน่าสนุกดีนี่นะโอบิโตะ
奴は。
หมอนั่นคือ
うちはマダラだ。
อุจิวะมาดาระ
随分と遅かった。
ช้าจังนะครับ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายเสียนาน
久方ぶりの運動だった。
กว่าจะเข้าที่เลยใช้เวลานิดหน่อย
慣らすのに少々時間がかかった。ま、
แต่
それも終わったな。
นั่นก็จบแล้วล่ะนะ
てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。
แกน่าจะกำลังสู้กับพวกป้าอยู่นี่นาทั้งที่เป็นอย่างนั้น
それなのになんで。
ทำไมถึง
聞こえなかったのか。
ไม่ได้ยินหรือ
それも終わったと言っただろ。
ข้าพูดว่านั่นก็จบแล้วไงเล่า
まさか。
หรือว่า แก
てめえ。
そいつは返す。
เอาคืนไป
あんたの。
มันเป็นของนาย ฮึ
死んでた奴が引っかき回す。
คนที่ตายไปแล้วอย่ามาทำให้วุ่นวายสิ
キュービとハチビは俺が取る。
เก้าหางกับแปดหางข้าจะเป็นคนจับเอง
お前は他の二人を相手しろ。
นายไปรับมือสองคนที่เหลือ ไม่ใช่แค่พลังสถิตร่างธรรมดาจริงๆสินะ
やはりただの人中力。
カカシ、
ฮากาชิ
動きが鈍いぞ。
เคลื่อนไหวช้าไปแล้ว
なぜだ。
เพราะอะไรกัน
なぜマダラのようなやつと。
ทำไมถึงไปอยู่กับคนอย่างมาดาระ
もう口を閉じたらどうだ。
หุบปากไปซะดีกว่า เจ้าสวะดีแต่ปาก
口先だけのクズを。
リンが関係しているのか。
เกี่ยวกับลินอย่างนั้นเหรอ
俺は
ฉัน
お前との約束を守れなかった。
รักษาสัญญาที่ให้กับนายไว้ไม่ได้
そう、
ใช่
俺はクズだ。
ฉันคือสวะ
だがお前は
แต่ว่า นายเป็นวีรบุรุษของโคโนฮะ
この葉の英雄だ。お前までそうなる必要はないだろう。
จำเป็นด้วยเหรอที่นายจะต้องเป็นแบบนี้ไปด้วย
これが現実だ。
นี่แหละคือความเป็นจริง
託した側も託された側も、
ทั้งฝ่ายฝากฝังและฝ่ายถูกฝากฝัง
この世界で生きながらえた忍びは
ในโลกนี้นินจาอายุที่ยืนยาวสุดท้ายทุกคนก็จะกลายเป็นสวะ
皆クズになる。
พวกเราเป็นตัวอย่างที่ดีเลยละคาคาชิ
俺たちがいい例だ、カカシ。この世界のクズを生む輪からは
ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากวงจรที่ให้กำเนิดสวะของโลกนี้ไปได้
皆逃れることはできない。だから俺は
เพราะงั้นฉันจะสร้างโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่
この世界を作り変える。
พวกแก
ナルト、
นารูโตะ
影分身か。
ร่างแยกงั้นเหรอ
おめえらムカつきすぎて文句が追いつかねえ。
พวกแกมันกวนโมโหซะจนนึกเรื่องที่จะบ่นไม่ออก
だから
เพราะงั้น
代わりに俺のことを一つ教えとく。
จะบอกเกี่ยวกับตัวฉันเรื่องหนึ่งให้ฟังแทนก็แล้วกัน
俺はクズじゃねえ。
ฉันไม่ใช่สวะ และจากนี้ไปก็ไม่มีทางกลายเป็นสวะด้วย
この先クズにもならねえ。
ฉันจะ
させねえ。
ไม่ยอม
俺の仲間は絶対
ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใครฆ่าพวกพ้องของฉันเด็ดขาด
殺させやしねえ。
俺の仲間は
ฉันจะไม่ยอมให้ใครฆ่าพวกพ้องของฉันหรอก
絶対に殺させやしないよ。すまん、
ขอโทษนะ
ナルト。
นารูโตะ
オビトの言葉をお前に教えた俺が、
คนที่ถ่ายทอดคำพูดของโอบิโตะให้เธอฟังอย่างฉัน
また。
กับ
ブレるところだ。
เกือบจะเผลอลังเลไปซะได้
オビト、
โอบิโตะ
かつてのお前の意志は、
ความมุ่งมั่นของนายในอดีต แม้แต่ในตอนนี้
今でも俺の隣にいる。
ก็ยังคงอยู่เคียงข้างตัวฉัน
今の俺にできることは、
สิ่งที่ตัวฉันในตอนนี้ทำได้ ก็คือปกป้องนารูโตะในตอนนี้
今のナルトを守ることだ。行くぞ、
ไปกันเถอะไกนารูโตะ
ガイ、ナルト。
พวกเราจะไปจัดการกับโอบิโตะกัน
俺たちでオビトを倒すぞ。
เพื่ออนาคต
先のために。
โอส โอ้
よし、
ดีละ งั้นก็ไล่ตามไปทั้งแบบนี้
このまま追い詰める。
อือ
あれは。
นั่นมัน จะอัดให้เป็นผงก่อนจะคืนชีพได้ โอส ยิงเลย ดีมาก
よっしゃ！
จบแล้วเหรอ
終わったのか。
อ่า จบแล้วละ
終わったよ。この世界がな。
โลกใบนี้น่ะ ว้า อะไรนะ
あれは。
นั่นมัน
もしかして。
หรือว่า อ่า นั่นก็คือ สิบหางไงล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ